นี่นี่นี่หยุดเลยนะมากินของในร้านได้ยังไงยังฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวเถอะ
ป้าครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้าจะให้ผมจ่ายเองครับ
แหม ดูสภาพมีปัญญาจ่ายเหรอเราอะ
เออครับ
ยังฉันบอกว่าให้กิน
นี่ครับป้านี่ครับป้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับเดี๋ยวป้าช่วยทำมาให้ใหม่นะครับ
โอเคก็ได้ นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่
ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรน้อง เฮ้ยน้องพอแล้วเดี๋ยวรอของใหม่ก่อน
กินด้วยไหมครับ
เอาเลยน้อง
คุณเข้าใจไหมธุรกิจผม100 กว่าสาขาคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
พี่ครับเฮ้ยขับรถอะไรวะพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไอ้แล้วข้าวของน้องอะ
งั้นไม่เป็นไรพี่ผมขอตัวก่อนนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง
โอ๊ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฉันสั่งไปตั้งแต่เที่ยงนี่มันจะบ่ายสองอยู่แล้วเนี่ยมัวทำอะไรอยู่ฮะ
คุณลูกค้าครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ข้าวครับ
ฮะ ข้าวแบบเนี้ยมันเละขนาดเนี้ยใครจะกินลง
คุณลูกค้าครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือพอดีว่าระหว่างทางนะครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ใหม่คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับ
ไม่ต้องเลย ฉันไม่อยากกินแล้ว แกรอรับคำ complain จากฉันได้เลย
คุณลูกค้าครับ ผู้จัดการครับ ผู้จัดการเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณซัน อาทิตย์นี้เนี่ย คุณโดน complain งานไปกี่ครั้งแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
ครับ ทราบครับ
ทราบ แล้วทำไมมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก วันนี้ คุณก็ไปส่งอาหารช้า อาหารที่ไปส่งก็กินไม่ได้มีลูกค้า complain มา ถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยบริษัทเราจะเสียชื่อเสียงขนาดไหน
ผู้จัดการครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกครับ
มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมเนี่ย จะไล่คุณออก
ผู้จัดการครับอย่าไล่ออกเลยนะครับถ้าไล่ผมออกแล้วผมจะไปทำอะไรล่ะครับ
มันก็เรื่องคุณ แต่ผมรับไม่ได้ กับการที่พนักงานของผมเนี่ยต้องมาโดน complain ทุกวันทุกวันทุกวันทุกอาทิตย์แบบนี้ไปออกไป ไปดิ
ครับ
คนอะไร
เอ้า นี่มันในน้องเมื่อเช้านี่หว่า อ้าวนี่น้อง มานั่งทำหน้าเศร้าอะไรแถวนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่ อ๋อ คือ ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ พอดี ผมไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าช้าพี่ แล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่า ผมเนี่ยดันทำข้าวของลูกค้าเขาเละหมดเลยอะ หัวหน้าเขาก็เลย ไล่ผมออกอะพี่
อืม อ๋อพี่รู้ละ แล้วที่น้องไปส่งข้าวช้าเนี่ยก็เป็นเพราะพี่ใช่ไหม
โอ๊ยพี่ ไม่เกี่ยวหรอกครับคือเรื่องนั้นยังไงผมก็ต้องช่วยพี่อยู่แล้วแหละ เอาพี่ผมขอระบายนิดนึงนะพี่
อืม
บางทีนะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ ว่าโชคชะตานี่กลั่นแกล้งผมหรือเปล่าอะพี่ คือบางครั้งเนี่ย มีออเดอร์ตกค้างแล้วพี่ ผมแม่งก็ไปส่งให้ตลอดเลยนะผมไม่เคยเกี่ยงเลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ ว่าทำไมชีวิตผมถึงเป็นแบบเนี้ย <sighs> นี่พี่คิดดูนะ นี่ขนาดงานเล็กนะพี่แค่ส่งข้าวผมยังทำไม่ได้เลย แล้วผมจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไงเนี่ย
อืม
ผมว่านะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นหรอมั้ง
อืม อย่าโทษตัวเองเลย ที่น้องเป็นอย่างนี้อ่ะส่วนหนึ่งอ่ะมันก็ผิดเพราะพี่
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่
พี่อยากจะช่วยน้องนะอยากให้น้องไปทำงานกับพี่แต่บริษัทของพี่เนี่ยหลายร้อยสาขาเนี่ยตอนนี้พนักงานก็เต็มอัตราหมดเลย
ครับ
แต่ทำเลแถวนี้พี่ดูแล้วก็ไม่ได้แย่นะ พี่เห็นในความดีของน้องพี่ตัดสินใจละ พี่จะตั้งสาขาบริษัทของพี่ที่นี่เพื่อช่วยน้องให้น้องมาบริหารเป็นผู้จัดการ
พี่ครับ พี่พูดเรื่องอะไรครับนี่พี่พูดจริงเหรอพี่
พูดจริงสิ ก็น้องอ่ะช่วยชีวิตพี่ไว้พี่ติดหนี้บุญคุณของน้องอยู่อ่ะ
พี่ครับ ขอบคุณนะครับที่พี่เนี่ยเมตตาผม ผมสัญญานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เนี่ยผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
ดีละ แต่เดี๋ยวสิพี่ถามหน่อย ทำไมน้องจะต้องทำงานหนักอะไรขนาดนี้เนี่ย
คืองี้อะพี่ คือ พ่อแม่ของผมเขามีหนี้สินเยอะอะพี่ แล้วผมอยากเก็บเงินได้เยอะๆอะพี่แล้วก็ช่วยปลดหนี้เขาอะผมไม่อยากเห็นเขาลำบากอะพี่
ขนาดพ่อแม่ของน้องมีหนี้สิน น้องยังช่วยคนจน โอเคมาทำงานกับพี่ พี่จะสานฝันน้องเอง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว เงินเนี้ย รับไปก่อนปะ
พี่ครับ ผมรับไม่ได้หรอครับผมยังไม่ทำงานเลยนะพี่
เอาไปเถอะพี่ก็ไม่ได้ให้น้องฟรีๆนี่สุดท้ายน้องก็ต้องมาทำงานกับพี่อยู่ดีแล้วคนดีๆอย่างน้องอ่ะมาอยู่กับพี่พี่ชอบ
พี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขออีกรอบจริงๆนะพี่
เราตั้งใจทำงานล่ะ อีกไม่นานเดี๋ยวสาขาของพี่ตรงนี้เนี่ยก็จะสร้างเสร็จในไม่นานนี้ เพื่อแกเลยนะ
ครับพี่